สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะครับก็วันนี้ก็จะมานำเสนอเนื้อหาดีๆนะครับก็เคล็ดลับดีๆนะครับที่จะ ทำให้ ผ่านโฆษณาสตรีม Reels นะครับคลิป Reels นะครับของ Facebook นะครับก็วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับ มีอยู่ 5 ข้อ 5 ข้อ เคล็ดลับดีๆครับมีอยู่ 5 ข้อ 5 ข้อให้ง่ายที่เราทุกคนก็ทำได้นะครับก็ คือครับ1ครับ พยายามไลฟ์สด ให้บ่อยๆนะครับ ไลฟ์สดบ่อยๆนะครับ เพื่อว่าจะได้แสดงตัวตนของตัวเองว่า หน้าตาแบบนี้ เป็นเจ้าของคลิปที่ลงไปนะครับ สองก็คือ ลงคลิปสั้นนะครับ ลงคลิปสั้นวันละ 3-4 คลิปนะครับอย่างน้อยนะครับ วันละ 3-4 คลิปอย่างน้อยนะครับ ลงให้สม่ำเสมอนะครับ 3ลงวิดีโอนะครับวิดีโอ 3-5 นาทีนะครับวิดีโอ 3-5 นาทีนะครับต่อวันนะครับอย่างน้อยนะครับ 3-5 นาทีนะครับคือพูดถึงเรื่อง พวกสาระพวกความรู้อะไรก็ได้นะครับ3 นาทีขึ้นไปครับ 3-5 นาทีครับอย่างน้อยนะครับ ก็สำหรับ 4 ก็ หมั่นไป ทักทายเพื่อนๆนะครับสร้างปฏิสัมพันธ์นะครับ สร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆไปคอมเมนต์ ไป พูดคุยไปทักทาย ไปกดไลค์กดแชร์อะไรประมาณนั้นนะครับให้มันสม่ำเสมอนะครับ สำหรับ5นะครับก็คือ สำคัญนะครับข้อ5ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ คือดูคลิปเพื่อนให้จบนะครับ สำคัญนะครับ ดูคลิปเพื่อนให้จบนะครับก่อนที่จะกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์นะครับสำคัญนะครับ ถ้าเราดูคลิปเพื่อนไม่จบก็มันก็ไม่ใช่แบบ <laughs> ไม่ใช่การ จริงใจต่อกันนะครับก็เราต้อง AI เขาตรวจเจอเขาก็คิดว่าเราไอ้พวกนี้มัน ครับประมาณนั้นนะครับ ก็มันไม่ดีนะครับก็ มันไม่อยู่ในเกณฑ์ของเขานะครับก็ สำหรับข้อสุดท้ายก็ สำคัญนะครับข้อสุดท้ายครับคือดูคลิปของเพื่อนให้จบ ก่อนที่เราจะไปกดไลค์ หรือกด แชร์หรือคอมเมนต์ต่างๆนานานะครับ ก็ฝาก ฝากไว้กับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังจะสร้างรายได้กับ Facebook นะครับ คลิป Reels นะครับนะครับ ก็เลย เอาเคล็ดลับดีๆง่ายๆนะครับ ที่ ใครหลายคนเขาทำแล้วสำเร็จจริงนะครับทำได้จริงนะครับ แล้วก็ได้เงินจริงด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็ขอแนะนำ ให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ คนไหนที่สนใจหรือว่าคนไหนที่ทำอยู่ นะครับ ก็ขอให้สู้ต่อไปนะครับ เอาเคล็ดลับ5ข้อง่ายๆนี้นะครับ เอาไปทำ ในชีวิตประจำวัน ใน Facebook นะครับ แล้วมันจะเกิด มันจะผ่าน พูดง่ายๆมันจะผ่านโฆษณาสตรีม ไวขึ้นนะครับ ครับผม ก็ วันนี้ก็ขออภัยครับ อาจจะพูดติดๆขัดๆไปบ้างนะครับก็แต่เน้นย้ำสุดท้ายนี่ก็ เคล็ดลับ 5 ข้อนะครับ จะชวนให้เพื่อนๆมาฟังนะครับ ก็ 1นะครับ ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดพยายามไลฟ์สดบ่อยๆนะครับ เพื่อแสดงตัวตนของตัวเองนะครับ2นะครับลงคลิป Reels คลิปสั้นนะครับ3-5 4 3-4 คลิปนะครับต่อวันนะครับ ให้สม่ำเสมอ ลงทุกวัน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  วันละ 3-4 คลิปนะครับ3นะครับก็คือลงวิดีโอนะครับวิดีโอยาว พูดถึงเรื่องสาระความรู้นู่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้นนะครับ 3-5 นาทีนะครับ4นะครับ4นี่ก็สำคัญครับ ไปเยี่ยม บ้านเพื่อนหลังบ้านนะครับ ไปเยี่ยมหลังบ้านเพื่อน ไปคอมเมนต์ไป กดไลค์กดแชร์ ทักทายอะไรประมาณนั้นนะครับ5ครับสำคัญครับ ก็คือดูคลิปเพื่อนให้จบนะครับ ดูคลิปเพื่อนให้จบก่อนที่จะกดไลค์ คอมเมนต์ ประมาณนั้นนะครับ ก็ฝากไว้ให้กับทุกๆคนครับที่ กำลังทำ เปิดสร้างรายได้ กับ Facebook นะครับ ก็ผมก็มีเนื้อหาสาระที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆ ประมาณนี้นะครับ ก็ พูดผิดพูดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่ เข้ามาเยี่ยมชม หรือว่าเข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ ขอตัวก่อนนะครับ ก็ได้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ